ไม่มีคนมาเหรอ มีแต่เรากับมะม่วงเนี่ยนะ มะม่วงมีเพื่อนไหมอ่ะ อ้าว มะม่วงก็หาย แล้วอะไรเนี่ย ใครเนี่ย เงียวเป้าเหรอ โอ้ ชื่ออะไรนะ พอเงียวเป้าฟ้าใหม่มาแล้ว เพื่อนเรา02นะเพื่อน โอ้โห มาแล้วครับ เสียงมาแล้ว รอบนี้เราต้องชนะผีนะ เราต้องเอาชัยชนะมาให้ได้เลยนะ ก่อนอื่นไปหายาก่อน เปิดสีครับ โอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียว โอ้ เสียงหลอนเหลือเกินนะเราอะ เฮ้ย อย่านะ อย่านะ เฮ้ย เฮ้ย งามนะ เฮ้ย มุมนี้โคตรร้อน เฮ้ย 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 ไปสิเพื่อน เพื่อนมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย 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 โอ้โห เฮ้ย ยังมาอีกเหรอเนี่ย อ๋อ โอ้ ผีอะไรดุดันเหลือเกิน ไปทางนั้นแหละ โอ้ เฮ้ย เพื่อนฉัน ไปช่วยเพื่อนดีกว่าวะ ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เฮ้ย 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 มาแล้วอ่ะ เฮ้ย จะช่วยเพื่อนทันไหมอ่ะ ทันไหม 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 เฮ้ย เปิดแล้วต้องดูด้วยนะ ดูข้างหลังด้วยนะ โอ้ย มันหวาดเสียวจังเลยวะ เฮ้ย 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 ไปช่วยเพื่อนดิ ช่วยเพื่อน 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 เอ้ย ทันไหม โอ้โห ไม่ทันว่ะ ขอโทษนะเพื่อน ทางไหน ทางไหน เฮ้ย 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 ไปดิ ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ขอหลบก่อนละกันนะ เฮ้ย เจ้าอยู่ไหน ทางนี้ไหม ทางไหน เฮ้ย น่ะ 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 อ่ะ ถ่ายรูปดิ เอ้ย มีไหม เฮ้ย โอ้ หลอนจริง เฮ้ย มาแล้ว โอ้โห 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 มือมันโคตรยาวเลย เฮ้ย ไป ไป เฮ้ย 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 เพื่อน เพื่อน ทำไมเธอไม่บอกฉันนะ เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันไม่ไหวแล้วเพื่อน ฉันไปก่อนนะ โอ้ ขอใช้ยา ไม่มียา โอ้โห แล้วคนทำไงอะ ไม่มียาเลยอะ นี่มีไหม เฮ้ย ใครนอนอยู่เนี่ย ช่วยได้ไหม ไม่ได้วะ เฮ้ย มันหลอนจังเลยวะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน ไหน ดูดีดี ดีดี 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 ดูดีดี เฮ้ย อ้าว แสดงว่าเลือดเราลดเยอะนะ ขีดสีแดงไม่หายเลยอะ ประตู โอ้ เปิดประตูเลย อ้าว ไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เอ้ย มาจริงด้วย เอ้ย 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 ไปวิ่ง วิ่ง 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 โอ้โห เสียงหลอนเหลือเกินลูกพี่ มาไหม หันไปดูดิ เฮ้ย ไม่มาว่ะ เออ คนหนีสำเร็จชนะแล้ว โอ้ สำเร็จแล้วลูกพี่